เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณแมนครับคุณผู้ฟัง แมนเล่าให้ผมฟังว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนไม่ได้มีแค่ปฏิบัติการกู้ภัยระดับโลกแต่ซ่อนอาถรรพ์และเสียงเรียกจากวิญญาณเด็กๆที่ถูกจองจำ ตำนานพื้นบ้านที่ว่าถ้ำมีเจ้าที่แรงและความเชื่อที่ว่ามีวิญญาณเด็กๆรอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกอยู่เสมอแมนเป็นหนึ่งในอาสาสมัครที่เข้าไปช่วยในปฏิบัติการกู้ภัยถ้ำหลวงเมื่อหลายปีก่อนเขาเป็นคนในพื้นที่ที่คุ้นเคยกับตำนานนี้ดีตำนานเล่าว่าถ้ำแห่งนี้ถูกเฝ้าโดยเจ้าแม่นางนอนที่มีอำนาจลึกลับและไม่ชอบให้ใครเข้าไปรบกวนอาณาเขตของเธอชาวบ้านเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เด็กๆติดอยู่ในถ้ำหลวงนั้นเป็นเพราะพวกเขาได้ล่วงเกินอาณาเขตของเจ้าแม่นางนอนแมนเขารวมทีมค้นหาในฐานะผู้นำทางแต่เขาก็ต้องยอมรับว่าบรรยากาศภายในถ้ำมันน่าขนลุกและมีพลังงานบางอย่างอยู่ทันทีที่ก้าวเข้าไปในถ้ำความชื้นและกลิ่นดินที่เย็นยะเยือกก็เข้าปกคลุมร่างกายของทุกคนอย่างรุนแรงแม้จะมีนักดำน้ำและทีมกู้ภัยจากทั่วโลกแต่แมนรู้สึกเหมือนพวกเขากำลังต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ตลอดเวลาเขาเล่าว่าในช่วงที่ทุกคนกำลังพักผ่อนอยู่ในโถงถ้ำที่ถูกทำเป็นฐานปฏิบัติการพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆเสียงนั้นไม่ใช่เสียงน้ำไหลหรือเสียงโคลนถล่มแต่มันเป็นเสียงเด็กๆหัวเราะคิกคักแผ่วเบามาจากส่วนลึกของถ้ำเสียงนั้นสั้นๆแต่ชัดเจนจนทำให้ทีมงานทุกคนต้องหันมามองหน้ากันด้วยความสงสัยและความกลัวที่เริ่มก่อตัวบางคนบอกว่ามันเป็นแค่เสียงสะท้อนจากข้างนอกแต่แมนรู้ดีว่ามันไม่เหมือนเสียงของคนเป็นเลยแม้แต่น้อยเขาและเพื่อนอีกสองคนคือช่างกล้ากับพี่เอกตัดสินใจที่จะเดินลึกเข้าไปในถ้ำเพื่อสืบหาที่มาของเสียงพวกเขาเดินตามสายนำทางที่ถูกติดตั้งไว้ไปตามโถงถ้ำที่มืดมิดและแคบลงเรื่อยๆอากาศภายในถ้ำเริ่มหนาวเย็นขึ้นอย่างฉับพลันความชื้นในอากาศก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดแมนส่องไฟฉายไปรอบๆผนังถ้ำเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่ดูเหมือนใบหน้าของใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ทันใดนั้นเสียงเด็กๆหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันอยู่ใกล้กว่าเดิมและดังกว่าเดิมอย่างชัดเจนเสียงนั้นไม่ได้อยู่แค่ในหูแต่มันก้องอยู่ในผนังถ้ำและสะท้อนกลับมาอย่างน่าขนลุกช่างกล้าสะกิดแขนของแมนแล้วชี้ไปที่มุมมืดของผนังถ้ำที่มีโคลนกองอยู่สูงพวกเขาทั้งสามคนเห็นเงาดำทะมึนวูบไหวผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับมีใครบางคนกำลังวิ่งหลบหนีพวกเขาไป แมนรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ ที่เย็นเฉียบมาจับที่ข้อเท้าของเขาเบาๆ ราวกับต้องการความช่วยเหลือ เขาเสียหลักล้มลงไปในโคลนอย่างแรง ไฟฉายหลุดจากมือกลิ้งไปในความมืดมิด ทันใดนั้น เสียงหวีดร้องที่แหบโหย และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง มันไม่ใช่เสียงหวีดร้องของเด็กๆ แต่เป็นเสียงผู้หญิงที่เศร้าสร้อยและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น แมนรู้ทันทีว่านี่คือเสียงของเจ้าแม่นางนอน ที่กำลังไม่พอใจกับการรบกวนอาณาเขตของเธอ เขาพยายามคลานถอยหลังออกจากจุดที่เขาล้มลง แต่โคลนก็เหนียวหนืดจนทำให้เขาขยับได้ยาก พี่เอกรีบเข้ามาช่วยดึงตัวแมนอย่างรวดเร็ว แล้วลากเขาออกจากจุดนั้นทันที พวกเขาทั้งสามคนตัดสินใจที่จะวิ่งกลับไปยังฐานปฏิบัติการอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่สนใจความมืดมิด เสียงหวีดร้องของผู้หญิงก็ดังตามหลังพวกเขามาอย่างรุนแรง ราวกับเจ้าแม่นางนอนกำลังไล่ล่า พวกเขาวิ่งสุดแรงเกิด เหยียบย่ำลงบนโคลนที่เหนียวหนืด จนเท้าของพวกเขาจมลงไป เมื่อมาถึงฐานปฏิบัติการ แมนรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทีมกู้ภัยฟังอย่างรวดเร็วและขาดเป็นห่วงๆ ทีมกู้ภัยส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่ไม่เชื่อเรื่องผี แต่แมนก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาเจอเป็นของจริง ทันใดนั้น นักดำน้ำคนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาจากการสำรวจก็มีอาการแปลกๆ เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ แต่เขากลับพูดภาษาเหนือออกมาอย่างชัดเจน ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น ออกไป อย่ารบกวนอาณาเขตของข้า เสียงนั้นแหบโหยและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ทุกคนในฐานปฏิบัติการตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ช่างกล้ากับพี่เอกมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว แมนรู้แล้วว่าวิญญาณของเจ้าแม่นางนอนได้เข้ามาสิงสู่ร่างของนักดำน้ำคนนั้นแล้ว นักดำน้ำคนนั้นเริ่มดิ้นรนอย่างรุนแรง ก่อนที่เขาจะล้มลงกับพื้นและหมดสติไปในที่สุด ทีมกู้ภัยต้องรีบนำเขาส่งโรงพยาบาลทันที ท่ามกลางความสับสนและความหวาดกลัวที่ปกคลุมฐานปฏิบัติการ เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนในทีมต้องตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้แค่ต่อสู้กับธรรมชาติ แต่ต่อสู้กับอาถรรพ์ แมนเล่าว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น ทีมกู้ภัยชาวไทยได้ทำพิธีบวงสรวงขอขมาเจ้าแม่นางนอนทันที พิธีนั้นถูกทำขึ้นอย่างเงียบๆ โดยไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะ เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนในทีมต้องตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้แค่ต่อสู้กับธรรมชาติ แต่ต่อสู้กับอาถรรพ์ แมนเล่าว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น ทีมกู้ภัยชาวไทยได้ทำพิธีบวงสรวงขอขมาเจ้าแม่นางนอนทันที พิธีนั้นถูกทำขึ้นอย่างเงียบๆ โดยไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะ เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก หลังจากพิธีบวงสรวง บรรยากาศภายในถ้ำก็กลับมาสงบลงอย่างน่าประหลาด เสียงหวีดร้องของผู้หญิงก็หายไป มีเพียงเสียงน้ำไหลและเสียงของทีมกู้ภัยที่ทำงานอย่างหนัก และในที่สุดปฏิบัติการกู้ภัยก็ประสบความสำเร็จ เด็กๆทั้งหมดก็ถูกนำตัวออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย แมนเชื่อว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากความพยายามของมนุษย์เท่านั้น แต่มาจากการอนุญาตของเจ้าแม่นางนอน เจ้าแม่นางนอนอาจจะต้องการแค่การขอขมา และการเคารพต่ออาณาเขตของเธอเท่านั้น แต่สิ่งที่แมนยังคงสงสัยก็คือ เสียงเด็กๆหัวเราะที่เขาได้ยินมาจากส่วนลึกของถ้ำ เขาเชื่อว่านอกจากเด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำแล้ว ยังมีวิญญาณเด็กๆที่ถูกจองจำอยู่ในถ้ำนี้มานานแล้ว วิญญาณเหล่านั้นอาจจะเป็นเด็กๆที่เคยหลงเข้ามาในถ้ำและไม่สามารถหาทางออกไปได้ และเสียงหัวเราะนั้นก็คือเสียงเรียกจากวิญญาณเด็กๆที่รอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกอยู่เสมอ แมนบอกว่าเขารู้สึกเหมือนวิญญาณเหล่านั้นได้ถูกทิ้งไว้ในความมืดมิดอย่างโดดเดี่ยว และเขาก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยจากอาถรรพ์ถ้ำหลวงได้อย่างไร ถ้ำหลวงยังคงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอาถรรพ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความงาม แมนเล่าว่าสิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขามากที่สุดไม่ใช่ภาพความสำเร็จของการกู้ภัย แต่เป็นภาพใบหน้าของนักดำน้ำที่ถูกวิญญาณสิงสู่และเสียงหวีดร้องที่เต็มไปด้วยความแค้น เขาได้เรียนรู้แล้วว่าตำนานพื้นบ้านไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ และใครก็ตามที่ไม่เคารพต่ออาณาเขตของวิญญาณ ก็จะต้องเผชิญหน้ากับอาถรรพ์ที่น่ากลัว แมนบอกว่าเขาไม่กล้ากลับเข้าไปในถ้ำหลวงอีกแล้ว แม้ว่าถ้ำจะเปิดให้เข้าชมอีกครั้งก็ตาม เพราะเขารู้ว่าวิญญาณของเจ้าแม่นางนอนยังคงอยู่ที่นั่น และเฝ้ารอการรบกวนจากโลกภายนอก นี่คือเรื่องราวที่ความจริงของการกู้ภัยได้ผสมผสานเข้ากับอาถรรพ์และตำนานพื้นบ้าน เรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่ได้มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง แต่มีอำนาจที่มองไม่เห็นอยู่รอบตัวเรา แมนยังคงเก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นความลับ ไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟังอย่างเปิดเผย เพราะเขากลัวว่ามันจะไปรบกวนความสงบสุขของเจ้าแม่นางนอนและวิญญาณเด็กๆ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องเล่าเรื่องนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ความช่วยเหลือที่เขาได้รับจากวิญญาณ ความช่วยเหลือที่ทำให้เด็กๆรอดชีวิตออกมาได้จากความมืดมิดของถ้ำหลวง แมนยังคงจำเสียงหัวเราะของเด็กๆที่ดังมาจากส่วนลึกของถ้ำได้ชัดเจน เสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้ และมันคือเสียงที่ยังคงตามหลอนเขาในทุกๆคืนที่เขาพยายามจะหลับตาลง นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของอาถรรพ์ถ้ำหลวงที่ยังคงจองจำวิญญาณไว้ แมนเล่าว่าเขาเคยเห็นเงาของเด็กๆ ที่ราวสะพานที่สร้างขึ้นชั่วคราวในถ้ำอยู่บ่อยๆ เงาเหล่านั้นเป็นเหมือนการเตือนให้เขารู้ว่า เขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่เขาต้องยอมรับหลังจากคืนที่เขาเข้าไปในถ้ำ นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นความจริงที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ถ้ำหลวงยังคงเป็นพยานถึงความตายและความทุกข์ทรมานที่ถูกกักเก็บไว้ภายใน แมนบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอาถรรพ์ที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แมนเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความแค้น เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเด็กๆ นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในภูเขาของเชียงรายแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แม่นหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถ้ำหลวงกลับมาเป็นแค่ถ้ำที่สวยงาม และไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่เด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำแต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แมนเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแมน ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ถ้ำหลวง เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของเด็กๆ ยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง แมนบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แมนเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความแค้น เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในภูเขาของเชียงรายแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แมนหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถ้ำหลวงกลับมาเป็นแค่ถ้ำที่สวยงาม และไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่เด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำแต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แมนเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแมน ชาย ผู้ได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ถ้ำหลวง เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของเด็กๆ ยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง แมนบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้
ความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แมนเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความแค้น เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในภูเขาของเชียงรายแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แมนหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถ้ำหลวงกลับมาเป็นแค่ถ้ำที่สวยงามและไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่เด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำแต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แมนเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแมนชายผู้ได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ถ้ำหลวง เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของเด็กๆยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟังแมนบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้นเป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผีแต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้วนี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริงแมนเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความแค้นเสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในภูเขาของเชียงรายแห่งนี้ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอแมนหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นเพื่อให้ถ้ำหลวงกลับมาเป็นแค่ถ้ำที่สวยงามและไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาเรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่เด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำแต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปีแมนเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้นนี่คือเรื่องจริงจากปากของแมนชายผู้ได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ถ้ำหลวง เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริงและวิญญาณของเด็กๆยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟังแมนบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้นเป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผีแต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แมนเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความแค้น เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในภูเขาของเชียงรายแห่งนี้ ความจริงที่ว่า วิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แมนหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถ้ำหลวงกลับมาเป็นแค่ถ้ำที่สวยงาม และไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุด เรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่เด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำแต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แมนเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแมน ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ถ้ำหลวง เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของเด็กๆ ยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง แมนบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่า เขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แม่เล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความแค้น เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในภูเขาของเชียงรายแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แมนหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถ้ำหลวงกลับมาเป็นแค่ถ้ำที่สวยงามและไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป
นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่เด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำแต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แมนเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ แล้วมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแมน ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ถ้ำหลวง เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของเด็กๆยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง แมนบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แมนเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความแค้น เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในภูเขาของเชียงรายแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แมนหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถ้ำหลวงกลับมาเป็นแค่ถ้ำที่สวยงามและไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่เด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำแต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี แมนเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของแมน ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับอาถรรพ์ถ้ำหลวง เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของเด็กๆยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง แมนบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่า เขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง แมนเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความแค้น เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในภูเขาของเชียงรายแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ แมนหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถ้ำหลวงกลับมาเป็นแค่ถ้ำที่สวยงาม และไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุด เรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาครับคุณผู้ฟัง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ